บัดนี้ก็ ทำถึงคนตายก็ได้เด้อ ทำถึงคนตายคนนั้นตายแล้วไปนั้นไปนรกไปสวรรค์ไปอันนี้แหละตามนี่แหละแต่เปลี่ยนแค่คำ เปลี่ยนคำอธิษฐาน สมมติว่ายายของข้าพเจ้าชื่อนางกนามสกุลนะครับบัดนี้ตายจากโลกมนุษย์ไปแล้วท่านได้ไปเกิดในภพภูมิใดขอให้รายชื่อในภพภูมินั้นจงออกมาด้วยเถิด ทำเหมือนเก่านั่นแหละ ถ้าสมมุติว่าไปนรกเราก็ทำบุญหาขย่ำขย่ำตามเอา ถ้าไปเป็นเปรตบุญอะไรที่มันจะถึงเปรตได้เร็วก็ทำ ถ้าไปเป็นนั่นเป็นนี่ก็ ทำบุญตามได้ แล้วก็มาภาวนาให้รู้ทีนี้ ถ้าสมาธิดีก็เห็นเองนั่นแหละ ว่าเขาจะพ้นมายังไง เขาทำได้หมดเลยอยู่นี่ เขารู้เด้ คนนั้นตายแล้ว พวกเห็นพ่อแม่ตัวเองอยู่ในนรกก็มี ทีนี้ก็มาภาวนาหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าภาวนานั่นนะ จิตสงบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ก็อุทิศบุญให้กับแม่กับพ่อนั่นนะ แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมา ทีนี้ก็มานั่งอยู่ข้างๆเรานี่ก็ได้ เนี่ยพ่อใหญ่อันนี้ บอกโอ้ยพ่อผมมา ก็ เฉียดมานี่มากราบอาจารย์ก่อนแล้วก็ไปนั่งอยู่นั่นนะ เขาก็เห็นของเขาอยู่ ดัง พวกเพื่อนพ่อกองเนี่ยโดนเขาเป็นตำรวจ ตาย ภาวนาไปก็ไปเห็นอยู่นรกนะ ก็ทำบุญไปหาย่ำเอาย่ำเอา เยอะแยะเขาทำได้ หลายๆคนที่นี่ทำได้
แล้วค่ะอาจารย์อย่างเราเกิดมาจากนรกเวลาเราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเราจะอุทิศว่ายังไง เราถึงจะ
มันพ้นมาแล้วมันหมายถึงว่าภพภูมิเก่าของเรา
ไม่ถ้าเราจะทำบุญอย่างทุกวันนี้ถ้าเราจะทำบุญถ้าเราจะให้ เราจะอธิษฐานว่าแบบยังไงที่ว่าเราจะให้
ให้ใคร
ชีวิตเราที่ดีกว่าที่เป็นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องไปหาอุทิศไปนรกดอก <laughs> ตอนนี้มันเป็นปกติเป็นปัจจุบันตอนนี้เป็นมนุษย์ บุญนี้จงเป็นปัจจัยไปนิพพานพอ จะให้ตัวเองยังไงในโลกมันพ้นมาแล้วนี่พูดถึงอดีต ในอดีตชาติเราเป็นอย่างนั้นมา คือมันพ้นมาแล้วทีนี้ก็มาระวังตัวเองทีนี้เราจะทำบุญให้มากๆเราจะคิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆคือคำสอนพุทธเจ้า มีการจำภาพพระหรือนึกถึงคำสอนนั่นแหละ เบื้องต้นก็ภาวนาที่ให้ไปนั่นนะนามะพะทะ ก็หมายถึงว่าพุทธเจ้าอันเก่านั่น พระเจ้าห้าพระองค์นั่นนะนามะพะทะนั่น มันเป็นวิธีรวมธาตุกับดินน้ำไฟลมนั่นแหละนามพะทะก็ดี เป็นคาถาของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ภาวนาไปภาวนาไปจะให้ตัวเองในนรกได้ยังไงมันขึ้นมาแล้ว หรือจะลงไปใหม่
บ่
เดี๋ยวจะอุทิศให้
บ่
ลงไปใหม่นะจะอุทิศให้ดอกมันจะไปยังไง <laughs> ทีนี้เอาบุญทั้งหมดที่เราทำเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้ถึงพระนิพพานปัจจุบัน
ปณิธานปัจจุบัน
อย่าเอาอนาคตเด้พอถึงอนาคตแล้วมันก็ไปอนาคตอีก มันจะชิน
ถึงปฏิภาณ
ก็เคยอธิษฐานมาแล้วไม่ใช่เหรือใครข้าพเจ้าพบเมืองแก้วคอยแค้วบ่วงมารคอยพบพระศรีอานในอนาคตการโนนเทินเคยว่ามาแล้ว สมมุติว่าไปหาพระศรีอานก็จะว่าอีก ขอให้ข้าพเจ้าพบพระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นั้นองค์นั้นก็เกิดเวียนอยู่มันรู้จักจบ มันก็ชิน เปลี่ยนใหม่ให้เป็นปัจจุบันมันจะสั้นเข้า พวกส่วนมากก็มีแต่ว่าอนาคตเนาะ ทำไมไม่เอาใกล้ๆนี่เอาปัจจุบันนี่ มันก็สั้นเข้าสั้นเข้าสั้นเข้าตัว ไม่ถึงมันก็ตกสูง เพราะเราทำบุญหวังผลสูง หวังผลที่ไม่ต้องเอาอะไรเลยคือนิพพานมันไม่ได้อะไรเลยหรอก ให้มันถึงก่อนเถอะ <laughs> แล้วก็ พวกเข้าใจว่าพวกฤกษ์งามยามดีพวกนี้ สะดวกเมื่อไหร่ให้ทำเมื่อนั้น อย่าไปถือฤกษ์งามยามดีถ้าฤกษ์งามมันยามดีจริงๆคนแต่งงานน่ะ เขาก็เอาก้าวหมดแหละเนาะ บางคู่ทำไมเลิกกัน ใช่ไหม มันก็เลิกดีแล้วนี่ผู้ใดก็ดีเดี๋ยวผู้ใดก็บอกว่าเอ้ย เลิกนี่แหละดีแล้วเนาะ แต่บางคู่ก็เลิกบางคู่ทำไมไม่เลิก พวกวิ่งตามกันทำไมไม่เลิก เลิกก็มีไม่เลิกก็มีมันขึ้นอยู่ที่การกระทำ นั่นแหละถ้าฤกษ์งามยามดีขึ้นบ้านใหม่เลิกนั่นเลิกนี่ ขอให้สร้างเสร็จนาขึ้นอยู่ได้เลยนะ ยังไม่เสร็จก็ไปนอนได้ มหาก็เลิกดอก อะไรที่สะดวกทำเลย แล้วก็คิดอยู่ในใจว่าในสิ่งที่เรากระทำไม่ทำร้ายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินไม่ทำให้ใครเดือดร้อนทำเลยทำอย่างมั่นใจ นั่นแหละ ไม่มีอันตราย แต่ไม่ต้องไปแคร์ปากใครว่าเราจะทำอะไร ที่ว่าไม่ดี เขาว่าไม่ดีก็เป็นกิเลสเขาเขาว่าดีก็เป็นกิเลสเขา แต่เราพิจารณาแล้วว่า สิ่งที่เราทำไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเสียชีวิตทรัพย์สินหรือชื่อเสียงโน่น เราก็ทำเลยอย่างพวกเรามานี่ คนที่มาภาวนาที่นี่ผ่านอย่างนี้หมดนั่น เพราะที่นี่มันไม่ค่อยมี เขาก็ว่าพวกภาวนานี่เป็นบ้า ใช่ไหมล่ะส่วนมากก็ว่าอย่างนั้นเนาะ มันก็เป็นเรื่องของเขาเขาว่าแล้วเขาก็นอนอยู่ที่บ้านเขานั่นแหละก็ตีกันผัวเมียเขาเหมือนเดิม แย่งที่ไร่ที่นองที่นา ทรัพย์สมบัติอะไรกันกับญาติพี่น้องเขาเหมือนเดิม พวกไม่บ้าให้มันเกิดอยู่นั่นแหละ พวกเราก็มาทำสะสมวิธีไปพระนิพพาน ภพชาติเราก็สั้นเข้าสั้นเข้า เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจไหมที่นี่นะ ไม่ต้องไปทำบุญแลกของนะโอ้ยสาธุเด้อข้าถือหวยรางวัลที่หนึ่งไม่ต้องหรอก นะ20 บาทเองมันไม่คุ้มกัน <laughs> 100กูจะเอาแจ็คพอต 20 <laughs> บาทกูจะเอารางวัลที่หนึ่งเฮ้ย แต่ก็ไปนั่งขอพระพุทธรูปนี่ ยิ้มเฉยอยู่ใช่ไหม แม่นบ่ล่ะ ไม่เห็นจะพูดด้วยเลย เฮ้ย
สี สี
ไอ้ที่ไม่กล้าหัวดังๆตัวกล้าตัวดีเลยหาขอตรงนั้นตรงนี้ ทำบุญ ถ้าเรามีบุญพอ ไม่ต้องขอมาเอง ถ้าเรามีบุญพอแล้วเราทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรให้เทวดารักษาตัวเอง ให้เจ้าที่เจ้าทางเขาเทวดาที่รักษาบ้านเรือนเลือกสวนไร่นาของเรา เขามีกำลังในทางดีเขาก็จะสอบ คุมจิตหรือสื่อกระแสเอาสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเราเราไม่ต้องไปทำบุญแลกของ กำลังที่เราทำไปมันตก กำลังมันตกเพราะมันเป็นการแลกตัณหามันเป็นเร่งความอยาก ไม่จำเป็นต้องไปนั่นหรอก ไม่จำเป็นต้องว่าขอบุญนี่ขอให้ข้าพเจ้าอยู่ดีมีสุขมั่งขอให้คนนั้น ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บปลอดภัยอันตรายมั่ง ปลอดจากโรคภัยทั้งปวงมั่ง คนเราถ้าเขาไม่ทำมาเองมันเป็นไปไม่ได้นั้น เราจะถ้ามันเมาอยู่เนี่ยมันจะปลอดภัยยังไงมันเมาแล้วขับรถแงกๆไปมันก็ชนเพี้ยงป้างเขาให้มันไม่มีสติ นั่นแหละแต่เราอุทิศไปให้เทวดารักษา ถ้าจะอุทิศให้ คนที่เป็นๆนั่นให้เทวดารักษาเขาเด้อ สมมติว่าลูกหลานขอให้เทวดาที่รักษาหลานข้าพเจ้า แค่นั้นแหละเดี๋ยวเขาก็รักษาเองเพราะเขาได้กำลัง เหมือนกับเรามีเงินนั่นแหละที่จะซื้ออะไรก็ได้ นี่ก็เหมือนกัน เวลาอุทิศบุญให้ลูกไม่ต้องไปหาว่าตรงลูกดอก ให้เทวดาที่รักษาลูกสาวข้าพเจ้า ในขณะที่อุทิศน่ะเราก็จำหน้ามันได้อยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ หรือให้พ่อให้แม่เนี่ยบิดามารดาอย่างเนี้ยมันก็นึกถึงหน้าเอวเองแหละมันก็เป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว รูปภาพหน้าก็ขึ้นมาเองรูปพ่อรูปแม่หรือเราจะให้ลุงป้าหรือตากับยายอย่างเงี้ยว่าขอบุญนี้จงถึงแด่คุณตาของข้าพเจ้าเนี่ย แค่พูดอย่างเนี้ยรูปภาพตาก็ขึ้นมาแล้ว ใช่ไหมล่ะ รูปตากับรูปยายเราคนที่เรารักคนที่เราเคารพนะ เหมือนกับลูกของเราเนี่ยขอบุญนี้จงถึงแด่เทวดาที่ถึงลูกสาวข้าพเจ้าเนี่ยคำว่าลูกสาวรูปภาพหน้าตาของลูกสาวมันก็มาปรากฏในจิตในความจำเรา จริงไหมล่ะ มันง่ายๆเองเด้แต่พวกเราใช้ไม่ถูก ส่วนมากจะทำบุญเพื่อที่จะแลกของ แลกตัณหานั่นแหละแลกในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ ทีนี้กำลังบุญมันจะสั้นลง เหมือนเราอยากได้อะไรสักอย่างแล้วเร่งกำลังผิดพลาด <coughs> เนี่ยเราอุทิศบุญเจ้ากรรมนายเวรอ้าวเขาได้บุญเขาเป็นที่พอใจเขาเอาโหสิเขาก็ถอนออกไป โรคภัยไข้เจ็บก็ ค่อยๆทุเลาเบาบางแล้วถึงกับหาย หรือเวลาเราไปทำการทำงานเนี่ย ติดต่อตรงนั้นตรงนี้มันไม่มีใครขวางหรือขวางได้น้อย ในสิ่งที่เราจะไปติดต่องานอย่างนี้ เราก็ได้เร็วขึ้นเพราะไม่มีใครขวางใครดึง ขวางความเจริญของตัวเองเพราะตัวเองเคยทำกับเขา ว่าทำเมื่อไหร่ก็มาถามอีกครับเนี่ย ชาตินี้ก็ยังนับไม่ได้เลยไอ้ฆ่าสัตว์เนาะ นับได้ไหมล่ะ ว่าฆ่าอะไรมามั่งก็ไม่ได้เนาะนับไม่ได้ แต่ภาษาอะไรกับเศษกรรมจากอดีตชาติเยอะแยะ จึงบอกให้ เจ้ากรรมนายเวร เชื้อโรคในกาย ที่เศษกรรมนี่เชื้อโรคในกายก็เจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละแต่เน้นลงไปที่มันอยู่ในกายเรา ไอ้ที่เรามองไม่เห็นก็ต่างหาก ที่มันขวางเราอยู่นั่นนะ แล้วขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยไปพระนิพพานอย่างที่พาว่านั่นแหละ เท่านั้นแหละไม่ต้องไปขอแลกหรอก ขออยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีสุขมันอยู่กับปัจจุบันในการกระทำของเรา ถ้าเราไม่ไปด่าใครใครก็ไม่มาตีปากเราหรอกเนาะ มันกับถ้าลูกหลานที่เรารักเนี่ยขอบุญนี้จงถึงแด่เทวดาที่รักษาหลานข้าพเจ้าลูกข้าพเจ้าหรือจะเอ่ยชื่อ ก็ได้แต่ไม่ใช่ไปให้ตรงตัวมันเด้ให้เทวดาที่รักษาหลานข้าพเจ้าชื่อ นางกอก็ว่าไป นายขอก็ว่าไป แล้วภาพหน้าหลานเรานั้นมันก็ขึ้นมาปรากฏในตาเอาในความจำของเรานั่นแหละ เพราะจิตมันมีสภาพจำ ถ้าเรานึกถึงพ่อเนี่ย แค่ว่าพ่อนี่มันก็มาแล้วหน้าตาพ่อนะใช่ไหมล่ะ นั่นแหละนี่แหละคือจิตเป็นอย่างนั้น ตอบว่าแม่เนี่ยภาพแม่ก็มาแล้วในตาเรานี่แหละในความทรงจำเรานั่นแหละอันนั้นแหละจิต เป็นอย่างนั้น เรามาภาวนาไปเรื่อยๆพวกญาติๆของใครก็ช่างนี่ เป็นพ่อเป็นปู่เป็นย่าตายาย ถ้าเราอุทิศบุญญาติของข้าพเจ้าทั้งหมดเนี่ยคนไหนที่มีโอกาสมาได้ก็จะมาปรากฏให้เราเห็นเอง มานั่งข้างๆนั่นแหละ อยู่ข้างๆเรานั่น บางคนก็มาถ้าเขามาใส่แต่งตัวไม่สวยงามเสื้อผ้าขาดดำหรือว่าไม่ได้ใส่เสื้อผ้าก็แสดงว่าเป็นพวกเปรต แล้วก็อุทิศเจาะจงคนเดียวเน้นไปเน้นไป ทุกวันทุกวัน บุญมันไม่ใช่ว่าจะมาเกิดจากการที่เรามาทานอย่างเดียวได้ บุญอันเกิดจากทานใส่บาตร อย่างนี้ก็อันหนึ่งก็อุทิศไป จากการสวดมนต์ก็อันหนึ่งก็อุทิศไปจากการภาวนาเนี่ยก็อุทิศไป ภาวนาสงบหรือไม่สงบมันก็เป็นบุญ เพราะทางบุญมันมีตั้ง10 อย่าง มีทานมีศีลเนคขมะนั่น ใช่ไหมคำว่าเนคขมะมาภาวนานี่แหละ วิริยะคือความเพียรขันติคือความอดทน สัจจะคือความจริง เมตตาอธิษฐานจนถึงอุเบกขา มันไม่ได้อุเบกขาอย่างหนึ่งมันก็อุเบกขาอย่างหนึ่งในขณะที่เรามานั่งอยู่เนี่ยทุกคนมีศีลเต็มหมดเลย ไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ที่ไหนไม่ได้ไปลักที่ไหน ไม่ได้ไปประพฤติอะไรที่ไหนไม่ได้โกหกใครให้เสียชีวิตทรัพย์สินที่ไหนไม่ได้กินเหล้าที่ไหนนั่นมันเป็นศีลห้าแล้ว ครบเราได้นั่งอยู่นี่ไม่ต้องขอหรอก มันเป็นของมันเอง แล้วทีนี้อุทิศออกไป บุญจากกรรมฐานมันจึงมีกำลังมากเด้อ นี่นะมันจึงมีกำลังมากเพราะในขณะนั้นศีลเราก็บริสุทธิ์แต่เราไม่รู้ว่าบริสุทธิ์จำเป็นต้องเอ่ยปาก ไม่ต้องเอ่ยดอกในขณะนี้มันบริสุทธิ์แล้ว ไม่มีใครอยากไปฆ่าอะไรที่ไหนหรอก เริ่มต้นแรกนะ และ จะบอกว่าบุญทั้งหมดที่ทำมานั่นนะ รวมใหญ่ที่สุดคือภาวนาเพราะมันรวมอยู่ในนี้แล้วศีลมันก็เป็นเต็มแล้วเนี่ยไม่ต้องไปขอ ถ้าขอแล้วมันจะลืมคายออก ขอแล้วต้องเลิกความเด้ไม่รู้ว่าเราจะ เอาถึง6 โมงเช้าหรือเอาตลอดชีวิตไม่รู้ว่าไปเลย อย่างเมื่อเช้านี่เห็นไหมนะ เขาขอไปแล้วแต่เขาจะทำได้ไหมกลับไปก็ไปหาอันนั้นนะ หาฆ่าสัตว์อันเก่านั่นแหละหาลักของอันเก่านั่นแหละ บางคนบอกว่าคำว่าลักนี่ไม่ได้แอบย่องๆไปว่าจะลักแต่ของที่มีค่ามากเด้ ไปเอาตะไคร่หลาน แต่ไม่ได้ขอเขาก็ถือว่าลัก เด้อ ถือว่าลักเด่นโอ้ยของหลาน ไม่ขอมันก็ให้ถือว่าลัก ในทางธรรมถือว่าลักเด้อ แต่ทางโลกโลกเราคิดว่าหลานกู บ่ขอก็ได้ ไปเอาโลด ลักละท่าน เป็นอย่างนั้น เอาตะไคร้เอาข่าเอามะขาม อะไรก็ได้ที่มันเป็นของกินเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่ามันไม่ได้มีค่ามากแต่มันมีค่าทางธรรมเลยทำให้เราชิน พอเอาจากญาติตัวเองได้ก็ไปเอาของคนอื่นได้เนี่ย มันจะชินไปในการขโมย เห็นเขาปลูกหมดตัวอยู่เนี่ยเอาแต่เป็นของคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติ นี่แหละมันจะชินออกจากเอาของญาติ ท่านจึงห้ามเอาไว้เลยว่ามันจะค่อยๆซึมเข้าไปซึมเข้าไปลึกๆนี่ธรรมะพุทธเจ้าละเอียดอย่างนี้ ยกตัวอย่าง ลุงคนนั้นที่เป็นอุปถากหลวงปู่ฟั่น แกก็ฆ่าไก่ของแกเองนั่นแหละ แต่ว่าแกไปเอาตะไคร่ของหลาน ตะไคร่น่ะ พอไปถึงหลวงปู่ไม่รับเด้ บอกอาหารไม่บริสุทธิ์เอา ไม่บริสุทธิ์จังไดกับของผม ผมก็ทำมานี่ผมก็ไม่ได้บอกให้หลวงปู่รู้ได้ว่าผม ฆ่าไก่เดี๋ยวมันมาแล้วอาหารไม่บริสุทธิ์กูบ่รับ มึงคิดดีๆ
เสียงหลาน เสียงหลานไห
เสียงหลานไห้ ไปเลย
ไป
ไปเลย
ทีนี้ก็บอกว่านั่นน่ะ มึงไปลักตะไคร้หลานมึงมาใส่ เอาก็ของหลานผม ขอก็ได้บ่ขอก็ได้มันสิไปว่าลักจังใดนั่นน่ะนั่นแหละอาหารไม่บริสุทธิ์ กูไม่รับนะ ไม่รับจริงๆเลยล่ะเอาขึ้นไปกินเองมึงมึงของลักอาหารไม่บริสุทธิ์นั่นแหละคือมันมีความหมายทางธรรม ไม่รับจริงๆเด้อ อย่างหลวงปู่มั่น ปลูกแตงโมกับปลูกแตงโมเนี่ยนี่เป็นแดนกับเป็นแดน แต่แตงโมของเขาอยู่เนี่ย แดนเนี่ย มันเป็นเครือยาวไปแล้วมันก็ไปออกลูกอยู่ในแดนนั่นเนาะ อยู่ในแดนที่ตรงนั้นเจ้าของนั่นน่ะมาก็มาปิดเอาเนี่ยแต่มันเป็นเจ้าของของที่นี้ท่านไม่รับเด้ เข้าใจไหมนี่ เนี่ยมันเป็นแดน ปลูกแตงโมเหมือนกันแต่แตงโมของสวนเนี่ย มันไปออกลูกอยู่ตรงโน้นเครือมันยาวไป แต่คนนั้นก็ไปปิดเอาตรงโน้นไปถวายท่านท่านไม่เอาเลย ละเอียดขนาดนั้นมันมีความหมายทางธรรม โลกโลก ก็ว่าอย่างนั้นแหละหลานกู ป้ากูลุงกูพ่อใหญ่แม่ใหญ่กูตายายกูขอก็ให้ไม่ขอก็ให้ใช่ไหม แต่ทางธรรมไม่เอา ไม่เอาเลยไม่รับให้จริงๆ แต่อยู่ที่นี่ไม่ค่อยพูดหรอก คือถ้ามันไม่นั่นก็คือเอา เลื่อนไปเลย <laughs> เลื่อนไป นี่เอามาพูดเป็นคติให้ฟัง ว่า เราเข้าใจว่าเป็นของลูกของหลานนะไม่บาปบาปคือเก่า ให้จำไว้ที่นี่ <laughs> จากจะขอศีลแปดนั่นนะ ไม่ให้ดอก <laughs> ไปตั้งสมาทานเอาเองโลด <laughs> เอาสมาทานซะ